ไหนๆก็จะวันฮาโลวีนแล้วมาขอจัดเรื่องผีสักเรื่องละกัน เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆกับผมในตอนที่ผมเรียนอยู่ชั้นปีที่ 2ผมได้มีโอกาสไป Work and Travel ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา พูดง่ายๆก็คือเป็นโครงการที่ทำให้นักศึกษาเนี่ยได้ลองทำงานและใช้ชีวิตอยู่ภายในต่างประเทศในช่วงปิดเทอม ตอนผมไปอาศัยอยู่ที่นั่น ผมได้ไปอยู่กับคนไทยอีก 6 คนในห้องอพาร์ตเมนต์ห้องหนึ่ง ซึ่งในห้องนี้จะมีห้องครัว 1 ห้อง ห้องน้ำ1ห้อง โถงกลาง และห้องนอนอีก 2 ห้อง ตามแผนผังแบบนี้ ซึ่งเวลานอนเนี่ยเราก็จะแบ่งกันห้องหนึ่งนอน 4 คน อีกห้องหนึ่งนอนอีก 3 คน มีวันหนึ่งที่พวกเราทำงานเลิกดึก ตอนที่กลับมาถึงบ้านเนี่ยทุกคนก็เหนื่อยแล้วก็แยกย้ายกันไปจัดการธุระส่วนตัว แล้วก็รีบเข้านอน ในขณะที่ผมกำลังสลึมสลือใกล้ๆที่จะหลับแล้ว อยู่ๆก็มีเสียงเดินอยู่ตรงบริเวณหน้าประตูห้องนอน เสียงดังมากๆ คนในห้องทุกคนหันมองหน้ากัน แต่ไม่มีใครพูดอะไร สักพักหนึ่งเสียงเดินหน้าห้องก็ดังขึ้นอีกรอบ คราวนี้มีเพื่อนผมคนหนึ่งตะโกนด่าไป เฮ้ยเบาๆหน่อยเว้ย คนจะนอนพรุ่งนี้มีงานเช้านะเว้ย แล้วเสียงนั้นก็เงียบไป ตอนเช้าด้วยความที่เพื่อนผมยังสงสัยอยู่ ก็เลยมีการพูดคุยกันเฮ้ยเมื่อวานใครวะ เดินเสียงดังมากทำเอานอนไม่ได้เลย คนที่อยู่อีกห้องนึงก็มองหน้ากัน แล้วก็ตอบว่าเอ้าห้องเราก็นึกว่าคนในห้องแกเดิน เมื่อคืนนี้ก็มีตะโกนด่าไปเหมือนกัน คุยกันไปคุยกันมา ต่างคนต่างก็ยืนยันว่าไม่ใช่คนในห้องของตัวเองแน่นอน ถ้าไม่ใช่7คนนี้แล้วจะเป็นใครล่ะ เวลาผ่านไปประมาณ 2 สัปดาห์ ผมย้ายมานอนอีกห้องหนึ่งเพราะผมกะจะมาดูหนังกับเพื่อน ภายในห้องนี้เขาก็จะมีฟูกเนี่ยเอาไว้ให้นอนบนพื้น โดยที่เราจะหันปลายเท้าเนี่ยไปทางตู้เสื้อผ้าแบบนี้ เวลาประมาณ5 ทุ่มเนี่ยผมเริ่มง่วงนอน ตานี่ใกล้จะปิดแล้ว ผมบังเอิญเห็นเงาลางๆเนี่ยอยู่ในตู้เสื้อผ้า ตอนแรกก็เห็นไม่ค่อยชัดหรอก แต่พอจ้องไปนานๆเนี่ยมันก็ยิ่งเห็นชัดขึ้น ชัดขึ้น สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยเป็นเหมือนกับคนแก่ผู้หญิง ใส่เสื้อสีขาว ผมสีขาว แต่ทรงผมเนี่ยไม่ได้ยืดตรง เป็นทรงผมแบบเขาเรียกอะไรอะแอฟโรหรอ หรือเป็นพุ่มๆแบบเนี้ยจ้องมาที่เรา แล้วเขาก็ส่ายหัว ไม่ได้ส่ายแบบคนอินเดียนะเขาส่ายหัวแบบนี้ เชี่ยผมพยายามส่งเสียงเรียกเพื่อนที่นอนอยู่ข้างๆ แต่เหมือนพอเราขยับปากเนี่ยกลับไม่มีเสียงออกมาเลย คนแก่คนนั้นส่ายหัวแล้วเข้ามาเรื่อยๆ ใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนในที่สุดเขาก็หายไป หลังจากที่เขาหายไปแล้วเนี่ยผมเริ่มขยับตัวได้ตามปกติ ผมรีบลุกขึ้นมา มองซ้าย มองขวา เพื่อดูว่าสิ่งที่ผมเจอเนี่ยยังอยู่หรือเปล่า แต่ผมก็ไม่เจออะไร จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้เลยว่า สิ่งที่ผมเห็นเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเป็นแค่ความฝัน แต่ถ้าเป็นความฝันเนี่ยมันก็ออกจะสมจริงเกินไปนิดหนึ่ง <laughs> จบแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน Happy Halloween ครับ bye